อาจมีคำที่ไม่สุภาพ และไม่เหมาะสม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 2 เดือนควรได้รับคำแนะนำ
และนี่นะฮะ ถึงแล้วนะฮะ Cosdent ที่ที่จะมาทำให้ผมเนี่ย หล่อขึ้นนะครับผม
ว่าพี่ว่าเขี้ยวอ่ะข้างเนี้ยสวยแล้ว แต่ว่าข้างเนี้ยมันดูเยอะไปนิดนึงเขี้ยวนะเพราะว่าอาจจะด้วยคู่ข้างอ่ะมันหุบเข้าไปแล้วคู่ตัวหน้ามันแบบออกมาข้างหน้านิดนึงจริงๆอ่ะพี่ว่าเขี้ยวแบบดูดีอยู่แล้วอ่ะมันแบบเป็น
อืม ลึกลงไป ใช่
signature เราอ่ะ
อืม
ต้องเก็บไว้อ่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเรื่องความนูนพี่ว่าเดี๋ยวอาจจะแก้ตรงที่ข้างหน้าที่มันแบบไม่สม่ำเสมออะคือทำให้สมมาตรแต่ว่ายังมีเขี้ยวอยู่
อืม ครับ
อืม
ประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือก็สีก็แล้วแต่เลย
ได้
ครับผม
ประมาณนี้
ส่วนฟันล่างก็จะมีแค่บางซี่ที่มันดูแตก
แค่ให้ ห่างอะไรอย่างนี้บิ่นไม่เท่าไม่เสมอก็แบบจัดให้เรียบร้อยเนาะ
ใช่ ใช่ ให้เท่ากัน
ครับผม
ประมาณนี้โอเคได้เลยค่ะ
โอเค สู้ๆนะคะคุณหมอ
ทำไมไม่บอกให้พี่สู้ทำไมไม่บอกให้คุณหมอ
ให้คุณหมอสู้ๆถูกแล้ว
ซี่บางซี่อาจจะนูน
อืม
ก็อาจจะเยอะนิดนึงแต่ซี่ไหน
เหมือนฟันเกย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ว่าซี่ไหนที่แบบว่า มันหุบเข้าอยู่แล้วก็แทบไม่ได้กออะไรก็แบบเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเดี๋ยวตอนที่เป็นวีเนียร์ค่ะมันจะได้เท่ากัน
ยิ้มไหม
เอ้ย
ไหนยิ้ม เออ
หาปากไม่เจอ
หาปากไม่
<laughs> เจ็บไหม
ขอดูนิดนึงนะ
ไม่เจอตรงไหน
โอเคยิ้มกว้างนะคะ
ยิ้มให้หมอดู
โอเค
ได้แค่นี้ฮะ
ได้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 คุณนิกอะด้วยความที่ฟันบนอะกับฟันบนมันจะค่อมล่างค่อนข้างเยอะทีนี้พอจังหวะที่ยิ้มแล้วยาชาด้วยอะ จะดูริมฝีปากอะไรไม่ค่อยได้โอ้จะดูระยะห่างไม่ค่อยได้เท่าไหร่
มันบังคับไม่ได้จริง
โอเค ใช่
อืม
ทีแรกที่เห็นตัวชั่วคราวเป็นไงบ้างคะ
ดีใจฮะแต่ว่าตกใจปากมากกว่า จริงๆหมอมือ เบามากฮะ
อืม
เดี๋ยวค่อยคุยตอนหาย
สีฟันที่ให้เลือกเนาะ อันนี้ก็จะแบบ ธรรมชาติมาก อันนี้ก็จะแบบว่าขาวขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความขาวใกล้ๆใกล้ๆกับตัวชั่วคราวอันนี้
อืม
เนาะ แล้วก็อันนี้จะเหลืองขึ้นมานิดนึงประมาณเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันนะฮะ อีก2 สัปดาห์เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวจริงกันครับผม อันนี้คือตัวชั่วคราว ก่อนที่จะมาเปลี่ยนอันจริงมันก็จะมีการแตกการหลุดอะไรเงี้ยเป็นปกตินะฮะ แต่อันนี้ผมก็ดูดิ ฟันเป็นบีเวอร์นะตอนนี้คือจริงๆข้างบนมันก็หลุดแล้วผมแบบพยายามประคองอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติในการใส่ตัวชั่วคราวนะฮะ วันนี้เราก็จะเป็นไทยละ เราก็จะไม่ได้ใส่ตัวจริงแล้วนะฮะ แล้วสีมันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าตัวชั่วคราว จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูนะฮะ เดี๋ยวจะมายิ้มโชว์หน้ากล้องนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
เป็นไงบ้างได้ข่าวว่า
เป็นบีเวอร์แล้วตอนนี้
โอ้เอ็นดู แต่ว่าหมอบอกว่าโอ้ดีแล้ววันนี้นะจะได้สบายสบาย
ครับผม
เพราะว่าตอนเอาออกชั่วตัวชั่วคราวอ่ะมันก็แบบใช้เวลาเหมือนกันนะแต่นี่คือช่วยงานหมอแล้ว
จริงๆข้างบนร่อนเกือบหมดแล้วนะผมพยายามกด
ช่วยออกมาแล้ว ร่อนมาแล้วแต่แบบใส่เข้าไปใช่ปะ
ใช่ครับ
นี่จะคือตัวจริง
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนะ แล้วก็อยากใส่แล้วด้วย
อยากติดแล้ว
มันแปรงฟันก็ลำบากครับไอตัวชั่วคราวอ่ะใช่
โอ้ เนาะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
โอ้
ทุกอย่างเป็นยังไงบ้าง
เสร็จแล้ว
เมื่อยฮะ
เมื่อย
แต่ไม่เจ็บนะ ต้องบอกเลยว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่ครับสำหรับการทำฟันนะ แต่ก่อนก็คือจะไม่กล้ายิ้มอะไรเยอะแยะ เวลาแบบมาใกล้ๆเงี้ยผมจะไม่กล้ายิ้ม แต่ทุกวันนี้ดูสินี่ ฟันสวยแล้ว ต้องขอขอบคุณที่นี่มากๆนะฮะ แล้วต้องบอกเลยว่าคุณหมอนี่ฝีมือมากๆ แล้วก็เป็นกันเองมากๆนะครับผม แล้วก็พี่ๆที่นี่ที่อยู่คอยดูแลกันน่ารักทุกคนนิสัยดีทุกคนนะฮะ และที่สำคัญที่ต้องขอบคุณก็คือระดานะครับ พามานะ แจ่ม เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ
ใช่
ครับ
ใครจะคอมเมนต์อีกไหม มีใครคอมเมนต์เหลืองไหม ยิงฟันนะคะ อ่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ย สวยกว่า แล้วเดี๋ยวนะตัดตรงนี้ออกนิดนึงโอเค
เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่อย่างที่พูดไปนะฮะ แล้วก็รู้สึกแบบว่ามั่นใจมากขึ้นตอนนี้แต่ว่าผมจะต้องไปมีการบ้านก็คือต้องไปฝึก ยิ้มให้มากกว่านี้ฮะเพราะว่ายังไม่ค่อยชินกับการยิ้มเท่าไหร่ ปกติแบบเป็นคนไม่ค่อยยิ้มฮะ ใครสนใจนะฮะ Cosdent บอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด และผมอยากจะบอกว่าผมแนะนำที่นี่นะฮะ มันดีจริงๆครับผม